กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงได้บัดนี้กินแบบง่ายๆได้นี่เนาะข้าวเหนียวปั้นบางใหญ่แล้วนี่ครับจิ้นหมูได้แจ่วก็แจ่วโลนได้นี่บักเผ็ดผักเทียมมีหยังหลายบ่ต้องให้มันยุ่งมันยากกินง่ายๆอืมเผ็ดนี่หมูนี่เผ็ดอืมแซ่บอืม จิ้นหมูง่ายอืมตำบักเผ็ดแซ่บไหมมาบอกข้าวนั้นแซ่บแซ่บแซ่บบักเผ็ดเมื่อยหลายเมื่อยหลายวันเนี่ยเราเป็นกรรมการวันตากแดดครูทำอิฐเริ่มแต่สองโมงโอ้อากาศร้อนมาแล้วมาเป็นกรรมการช่วยสี่อีกเอาลุยต่อไปกรรมการพวกเขาก็บ่มีหลายแต่ว่าผู้ด่ากรรมการน่ะหลายมาเด้อกินข้าวนำกันถ้ามีผู้ใดมักเนาะอยากเป็นกรรมกรกรรมการก็แจ้งหาข่อยก็ได้เด้อคำอยากเข้าไปอบรมนะภาคส่วนใดที่สนใจอยากเป็นกรรมการตัดสินเนาะเพราะเวียกตัดสินมันก็เป็นเวียกหนึ่งเนาะบ่ต่างหยังกับเฮามีเวียกเฮ็ดนี่แหละเนาะเพราะว่าลงตัดสินเฮาก็มีเงินอัตรากินเนาะมีอัตรามีอัตราแมตช์ให้ถ้าบ่ได้ตัดสินเก่งๆนี่ก็สิไปติดระดับขั้นแข็งเนาะระดับฟีฟ่าหรือเป็นเป้าลีกเนาะถือว่าได้เงินดีได้กันออกต่างประเทศบ่เว้าเลยนี่เราสู่กันพังเด้อกินข้าวเที่ยงกันเลยว่างๆก็เราสู่ผู้ใดที่สนใจอยากอยากมาเป็นกรรมการเนี่ยนะสำหรับแข่งสวรรค์เขตเฮาเด้ออืมเพิ่มบักเผ็ดไปมากัดเขาโอ้ได้แล้วแล้วได้บักเผ็ดนี่คักๆรถแต่ว่าแจ่วบ่มี <laughs> อยู่ห้องการบ่มีแจ่วก็เลยเห็นบักเผ็ดในตู้เย็นก็เลยเฮ็ดเลยลูกชิ้นหมูเฮ็ดเป็นแจ่วเลยอืมเอาแซ่บไปอีกแบบหนึ่งอืมครับ อืมครับ ตำบักเผ็ด ซื้อข้าวสิบพันกินบ่เบิดซ้ำสิบพันก็สิไว้กินตอนแลง ซื้อว่าซื้อมากินมาใส่แล้วก็แล้วจบถือว่าคาบนี้แล้วแล้วแล้วก็ ตอนแลงอีกคาบหนึ่งแล้ว บ่กินหยังหลาย กินพอแต่มีเหือมีแฮงเฮ็ดเวียก อืม อ่า แล้ว โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย